งเฮาเด้อแสดงจัยู่ลนเบีสเบห่าเอาสิม่เบยอยู่แล2-3เวเยนนะนสิสคนเ ใส่ไวมนี่เออเห็นอย่างอยนอนนอนนอนเนี่ยมาแม่พีดอ่ะเออเออเออกูแต่งหน้าแต่งตากันนี่ปัดสมพุมเรียบร้อยไปเป็นใบอะไรได้ก็คนนั่นน่ะในสองสามคนเฮ่าูเนี่ยเออเออเออเอาอยู่บ้าน เขาบุฟักวะเขาพบพุได้ปิดบ้านไว้อยู่บ้านกับปิดระบบที่ส่วนเดียวมากินอยู่เงินคืนด่นะโอ้ของหลอนมากจริงๆนะเขาบุมาเอาหรอของหลอนบานเดือ๋ยวสอบสามคนเอาเป็นเด้อน้ำประกันทีเออท้ำประกันนะถ้าแต่นมืองผู้เดียวนี่ล่ะไหวฮันไหวฮัน จะแล้วเบี้ยมาไปทามันไม่หฮานาเอาจะเกี่ยวโอ้ยมีเขาเดินก็มาเมื่อทะเลสองสามเกี้ยวเอาไปเมื่อเลยวะเรามามื่อทันละมีเาเดินนะสามเกี้วส สามแก้วนี้สามคนหยุดอ่ากินเบียร์งนานนี้เซ็ตกู่งานนี้เซ็ตกู Ai vậy chị bia นั่ๆๆๆๆย่างๆนี่มึงอีหลาดโดนโบโดนนี่นั่งๆๆโอ้สกู๊ชิออกมาได้ไนี่มันง่ายๆตตายตายไปเบื่อโดนโบโดนนี่ cả nhà ngoan nha à, ăn tiệm à, à. đây nhiên đây và đi đây, này đây. Ừ. mà ngon lắm Dạ, diền sơ đấy làm còn huh? à, uh. yên, yên, hả à, sao Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì

ก็สุดแล้วโซกี้โซกี้โอเคโอเคโอเคโซกี้โซกี้เฮ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว Go ahead, go ahead, go ahead,